นักเรียนรู้จักทางรถไฟไหม
รู้จักครับ
อ่ารู้จักทางรถไฟไหมตอนเช้าคุณครูขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง นั่งสองคนและมีหมาสองตัว อ่าโอ้ย โอ้ยไม่ใช่หมาสองตัวโอ้ยพูดผิดมีคนสองคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีหมาหนึ่งตัว หมาหนึ่งตัว สีขาวหมาตัวนี้มันทำอะไรรู้ไหมมันเดินตรงวนมอเตอร์ไซค์วนเลย อ่ะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม หมาตัวนี้มันวิ่งตามมอเตอร์ไซค์วิ่งแบบเร็วๆอ่ะ มันวิ่งตามแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เออ พัชรพรเธอหัวเราะอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร หมาสองตัวขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่คนสองคนขี่มอเตอร์ไซค์หมาสีขาวมันวิ่งตาม เออมันวิ่งตามมอเตอร์ไซค์แล้วหัวเราะอะไร หัวเราะอะไรพัชรพล หัวเราะอะไรหัวเราะอะไร หัวเราะอะไร อ๋อ หมาสองคนไม่ใช่หมาสองคน ไม่ใช่หมาสองคน คนสองคนคนสองคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหมามันวิ่งตามไม่ใช่หมาสองคน อะไรหัวเราะใหญ่เลยแล้วหัวเราะไม่หยุดเลยนะอะไรอะไรอะไรก็นั่นกันนะหมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมาหนึ่งตัววิ่งตาม รถมอเตอร์ไซค์ที่บนมอเตอร์ไซค์มีคนสองคน ไม่ใช่หมาสองคนโอ้ยเข้าใจผิดเข้าใจผิดพวกนี้แม่แล้วหัวเราะไม่หยุดเนี่ยเป็นไรกันนะกันนะ